กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Ice Cream ภาค 4 เวอร์ชันโปรนะ ใช่ ใช่ใช่ภาค 4 นะครับผม โปร ผมไม่รู้ว่ามันจะดีไหม แต่เรามาลองเล่นกัน โอเค ผมเจออาวีดแสดงว่าเล่นได้ 100% โอเค อันนี้ทำอะไรเนี่ย ทำอย่างงี้บ่หวัดดี ไอเตี้ย นี่สามารถเป็นล็อตได้ด้วย สามารถเป็นคนขายไอติมได้ด้วย เชดเคเป็นคนขายไอติมได้ด้วย โคตรตึง มีเพลงนั้นไหม ไม่มีด้วย โอเค อย่างนี้ก็ได้นะ ฮ่าฮ่าโอเค ถ้าเราเป็นลอสเนี่ย เราจะยังตอนอยู่ในฉาก cutscene เราจะยังเป็นไอเด็กอ้วนอยู่ไหมเช็ดเคมองทะลุได้ด้วย What the hell dude ถ้ามี noclip อย่างนี้เนี่ยอ๋อยังเป็นเหมือนเดิมเลยนะผมเพราะฉะนั้นกดข้ามเลยลอดเมนูออกไป เราจะเปิด noclip โอ้ยไอ้โง่โอเค ข้างบนนี้มีอะไร ห้องนี้มีอะไร ก็ไม่เห็นมีนี่หว่าสวัสดีครับว่าจะวางระเบิดกับมันเนี่ยโอ้ you have สอง blah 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 คุณต้องช่วยเพื่อนของคุณ blah blah โอเค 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 ช่วยแน่ ช่วยแน่ ผมช่วยเพื่อนแน่ๆแหละ ช่วยแน่ๆ โอเค เราจะไปสำรวจห้องสีชมพูนี่กัน ห้องสีชมพูก็สีชมพูจริงๆนะ ในนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้เป็นประตู เคเค ไอติม5เนี่ย เราจะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันไม่มีอะไรเลย โล่งโจ้งมาก ไม่รู้นะว่าในคลิปเห็นไหม แต่ตอนนี้เนี่ยผมเห็นชัดมาก ชัดแบบ very ชัด very ชัด ใช่ ชัด ชัดแบบชัดเจนแบบครูตูม วัดตัวเที่ยวเริ่มไม่ชัดแล้ว โอเค ปิด noclip วันนี้เนี่ยเราจะมาเดินสวนหน้า Factory Lot นะผม วันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่ข้างหน้า เราจะเดินกลับบ้านคนเดียวเลยนะ ผมจะไม่ช่วยเพื่อน เปิดหน่อย ข้างในมีผีแม่ชีเปล่าวะ ไม่มีอะไรเลย เป็นป้อมยามกากๆอันหนึ่ง ที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้รอดได้ โอเค ผมจะเดินกลับบ้าน นาน นานเกินไป โอเค เราจะไปทางนี้ กลับโรงงานเฮ้อะ อันนี้มันดูไร้ค่ามาก โอเค ห้องของเราอยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่ ห้องของเราอยู่ตรงนี้ ใช่ หน้าตาเองดูแปลกๆนะ นี่มีโหมดนี้ด้วย โหมดที่มันเป็นไอเนี่ย โบลิส ตกไปเลย งั้นถ้าเรา noclip เราจะสามารถผ่านได้เลยไหม ลองดูดิ อ่ะ ได้ด้วย โอ้ เชดเค
Yes! It is so nice!
โอเค หลังจากนี้เราก็ผ่านไปแบบเฉียดฉิว
What's going on in here, huh? Let's go. Get back here! I